สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ entertainment ให้คุณเราก็กลับมาเจอกันใน Random นะคะ กับคอนเทนต์ความลับในใจเขาที่อยากจะสารภาพให้คุณได้รู้ในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเป็นการดูดวงโดยรวม อยากทุกท่านรับเอาแต่ส่วนดี ถ้าส่วนไหนไม่ดีวางไว้เนาะ เป็นการสุ่มเท่านั้น ถ้าอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวทักมา My Honey 44 หรือดูยาวๆใน YouTube นะคะ กับคอนเทนต์อาจจะคล้ายกันบ้างนะ ยาวกว่าแล้วก็พูดละเอียดกว่าค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวยเทพทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาท่าน ขออนุญาตหยิบไพ่แทนคุณค่ะ เมื่อวานเรากลับไปดูคลิปเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็มองไปหน้าตาดูเครียดเปล่า มานั่งตรงนี้มันจะเป็นหน้าทีวีแล้วนางก็ไม่ปิดทีวีอ่ะคุณ เปิดทีวีไว้แต่ว่าปิดเสียงแล้วทีนี้สายตามันวอกแวกไง หน้าตาไม่ยิ้มเลยไม่ใช่หวานหวานกลับมาแล้วค่ะ <laughs> การตัดได้แปะดาบคุณเป็นอะไรคุณไม่สบายใจเหรอคะ คุณมีเรื่องอึดอัดสำหรับผู้ที่เข้ามาเลือกไพ่นี้ในวันนี้นะคะ อารมณ์ ขุ่นมัว ไม่สบายใจ เราจะเปิด5ใบมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณ มิถุนตุลกุมเมษสิงห์ธนูกรกฎพิจิกมีนนะคะตัวของคุณเนี่ย3ใบก่อนเลย ดาบปัญหาคาใจอึดอัดกลืนไม่เข้าคายไม่ออกบอกใครไม่ได้ กับบางเรื่องบอกไปก็ไม่มีใครช่วยได้ ไม่รู้จะบอกทำไมนะคะบอกเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนก็จะว่ามาบอกหมอดูดีกว่าหมอดูไม่รู้จักไม่ซ้ำเติมนะจ๊ะ <laughs> อันนี้หยอกแล้วอะไรอีก คุณเพิ่งทะเลาะกับใครมาคะ คนในที่ทำงานก็ได้นะคะเป็นคนเป็นเพื่อนสนิทเป็นคนที่ เขาเรียก ปากปลาใส น้ำใจเชือดคอเป็นคนที่ต่อหน้าดีหน้าไหว้หลังหลอกหรืออะไรคุณรู้สึกเบื่อและอึดอัดคุณอยากเดินออกจากความสัมพันธ์นั้นทุกๆความสัมพันธ์นะคะเราจะต้องมีความจริงใจให้เกียรติซึ่งกันและกัน และอะไรอีกคุณเศร้าแหละ energy ของคุณคุณรู้สึกเศร้าแล้วก็คุณคิดถึงคนรักก็ได้คนที่อยู่ไกล นะคะ ค่ะแต่การทะเลาะนั่นน่ะมัน energy บอกว่าทะเลาะกับเพื่อนเนาะมาดูค่ะแล้วทีนี้มาดูเขาเนาะ ขอดู คนรักของคุณคนที่อยู่ในใจคุณคนที่คุณมาถามถึง5ดาบ Chariot และ The World มิถุนตุลกุม ลัคนาราศีกรกฎและผู้ที่เกิดวันเสาร์เป็นคนยังไงคะ เป็นคนสวยหล่อมีเสน่ห์เป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติได้ ชาติไหนๆก็ได้เอาชาตินี้ไม่ใช่ชาติหน้านะจ๊ะพวกคุณเพิ่งมีประเด็นกันบางท่านอาจจะทะเลาะกันไม่เข้าใจกันแต่ถามว่าเขาแอบส่องคุณนะเขาอยากรู้ว่าแผลฉกาจฉกรรจ์ในตัวคุณนั้นยังเจ็บคุณโกรธเขาไหมคุณหายงอนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยอาการเหมือนอยากเดินทางมาหาอยากมาขอโทษอะไรสักอย่างเนี้ยนะคะ ทีนี้ มาดูซิแล้วความลับในใจเขาวันนี้เขามีความลับอะไร ที่เก็บไว้ในใจและอยากสารภาพกับคุณ 3เหรียญ Temperance และ5ถ้วย เรื่องเงิน การเงินอาจจะหยิบยืมเอาเงินคุณไปหรือเงินที่บอกว่าจะเอามาคืนก็ยังไม่ได้มานะ3เหรียญหมายถึงเรื่องเงินค่ะการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินเขาไม่ได้บอกคุณก็ได้มีปัญหาทางด้านการเงินและความรู้สึกนิดหน่อยค่ะมีอะไรอีกไหมไพ่อยากบอกอะไรอีกเกี่ยวกับความรัก เขามีความลับความรักหรือความลับความลับ สามไม้ King of Swords และ The Magician คนนี้นะเป็นคนความลับเยอะเจ้าเล่ห์แสนกลเวทมนต์หรือเป็นคนที่เดาใจยากคาดเดายากถึงแม้คุณจะจับได้เขาก็ไม่ยอมรับความลับที่มีก็อาจจะมีแค่เรื่องเงินถามว่าเขามีคนอื่นไหมในวันนี้ไพ่ไม่ขึ้นนะเขาน่าจะเก็บความลับเก่งเราเจาะใจเขาแล้วใช้ไพ่ส่องก็ยังไม่เห็นเลยคุณขออีกอ่ะเขามีความลับอะไรไหมที่เก็บไว้ถ้าอันนี้ไม่มีก็คือไปแล้วนะ ถามว่าเขาแอบทำอะไรลับหลังคุณไหมก็ไม่นะเขาน่าจะในความสัมพันธ์เหรอเขาก็มีเพื่อนเพื่อนหญิงเพื่อนชายเขาคบคนหลายเพศนะคะอย่างที่บอกว่า สมัยใหม่เขาเปิดกว้างคบคนไม่ใช่แค่จะต้องผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้ชายคืออยู่แล้วสบายใจก็คืออยู่ถ้าอยู่แล้วไม่สบายใจก็แค่ไม่อยู่คบกันก็คือความสุขนะคะทางใจนั้นเองถามว่าวันนี้เขามีเพื่อนไหมมีเพื่อนหญิงเพื่อนชายมีหลากหลายหน้าตาแต่เขาไม่มีความลับกับคุณมาดูค่ะไพ่สรุประหว่างคุณและเขา10ถ้วย9ดาบและ High Priestess เอาจริงๆเลยถามว่าใช่คู่ไหมใช่อนาคตก็ใช่วันนี้อาจจะ เจ็บปวดหนาวเหน็บต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาในอดีตพวกคุณรักกันมากแล้วจะทำยังไง ให้ความรัก ไม่เหี่ยวเฉาไม่พังไม่จบลงวันนี้ต้องปรับความเข้าใจมีหลายสิ่งหลายอย่างต้องเปิดเผยไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาขอไพ่คำถามสุดท้ายไพ่สรุป1ใบใบสุดท้ายไพ่อยากบอกอะไรคุณคุณควรทำยังไงหรือมีอะไรต้องรู้อีก เขาจะเดินทางมาหาคุณค่ะส่วนเรื่องเงินไม่ต้องกลัวเขาจะดูแลคุณนะอัศวินเหรียญเหมือนทำ เขายังมั่นคงกับคุณความลับอะไรใดๆที่ไพ่ไม่ออกก็คือมันไม่มีอะไรต้องน่ากังวลใจขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขรักมั่นคงขอบคุณมากนะคะอย่าลืม Subscribe หรือหัวใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ